โควิดสายพันธุ์ Delta Plus จะต้องกินอย่างไรเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้เราป่วยหนักจากสายพันธุ์นี้ ยินดีต้อนรับสู่พอดแคสต์สุขภาพดีใน 3 นาทีนะครับ คุณกำลังอยู่กับผมหมอทิม วันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับวิธีการกินเพื่อที่จะให้ร่างกายของคุณแข็งแรงในการที่จะเอาไปต่อสู้กับโควิดที่มีการกลายพันธุ์ไม่หยุดไม่หย่อนสักที ถ้าใครที่ได้ตามข่าวนะครับเมื่อวันที่ 25 ตุลาคมที่ผ่านมา ได้มีการพบโควิดสายพันธุ์ Delta Plus นะครับซึ่งเป็นโควิดที่เดิมเนี่ยมีการแพร่กระจายในต่างประเทศ อเมริกา อังกฤษอะไรพวกนี้ นะครับแต่ด้านมาเจอในคนอยุธยานะครับซึ่งไม่เคยมีประวัติไปต่างประเทศมาก่อน มันแปลว่าอาจจะมีคนอื่นนะครับที่เขาเดินไปเดินมาแล้วเขามีเชื้อสายพันธุ์นี้อยู่ ซึ่งโควิดสายพันธุ์ Delta Plus เนี่ยนะครับมีความสามารถในการแพร่กระจายได้ดีกว่าสายพันธุ์เดลต้าซะอีกนะครับ ซึ่งก็คงต้องติดตามกันต่อไปว่าเจ้าสายพันธุ์ Delta Plus เนี่ยจะสร้างความเสียหายต่อพวกเรามากน้อยแค่ไหน ส่วนตัวผมมีความเชื่อว่ายังไงเนี่ยไวรัสพวกนี้เขาก็จะมีการกลายพันธุ์เรื่อยๆอยู่ตลอดแหละครับ มันเป็นธรรมชาติของสิ่งมีชีวิตครับที่เขาจะต้องเอาตัวรอดในสถานการณ์ต่างๆ เขาจะพยายามปรับหรือว่าทำข้อตกลงกับร่างกายของเรานะครับให้เราไม่ตายและเขาก็ไม่ตายด้วย เราจะพบว่าการกลายพันธุ์หลังๆเนี่ยความรุนแรงของเชื้อมันค่อยๆลดลงเรื่อยๆ เพราะว่าเรามีการดีลกับเขาได้ดีมากขึ้นนะครับ แต่ถ้าใครที่มีความเสี่ยงไม่ว่าจะเป็นโรคอ้วน มีโรคที่เกี่ยวข้องกับภาวะดื้ออินซูลิน คนเหล่านี้ก็ยังเสี่ยงอยู่เพราะเขาจะปรับตัวได้ช้า แม้ว่าจะเจอสายพันธุ์ที่สายพันธุ์ใหม่ๆ มีความรุนแรงน้อยๆก็ตามเนี่ย ซึ่งความเสี่ยงที่ทำให้หลายๆคนเสียชีวิตจากโควิดนะครับ ล้วนเป็นความเสี่ยงที่เป็นโรคที่เกิดจากโภชนาการทั้งนั้นเลย ดังนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับอาหารการกิน การปรับอาหารการกินจึงมีผลมากๆเลยนะครับในการที่จะช่วยป้องกันแล้วก็ดูแลในเรื่องของโควิด -19 หลักการในการกินมีอยู่แค่ 2 ข้อนะครับ ข้อแรกก็คืออาหารที่คุณทานไม่ควรเพิ่มภาระให้ร่างกายคุณอีก ไม่เพิ่มการอักเสบในร่างกายของคุณ ผมยกตัวอย่างเช่นน้ำตาลแปรรูป น้ำมันแปรรูปนะครับ อาหารทางอุตสาหกรรมต่างๆ ถ้าคุณมีโรคประจำตัวอย่างเช่นเบาหวาน เป็นโรคอ้วนมากๆ อาหารที่คุณทานเนี่ยหรือว่ารูปแบบที่คุณใช้เนี่ยก็ควรที่จะรักษาโรคที่คุณให้หายได้ด้วยนะครับ โรคอ้วน โรคเบาหวานเดี๋ยวนี้สามารถทำให้โรคสงบหรือว่าหายได้นะครับ ที่ไม่ต้องใช้ยาเลยใช้แค่อาหารเท่านั้น หลายๆคนพยายามไปมองหาอาหารเสริมมองหาสมุนไพรจนมองข้ามเรื่องที่สำคัญที่สุดเรื่องนี้ไป อย่าลืมนะครับว่าวัคซีนพัฒนาปีละครั้งไวรัสกลายพันธุ์ทุกวัน มีร่างกายของเราเนี่ยแหละที่ปรับตัวตามการกลายพันธุ์ของไวรัสได้ทุกๆวัน ถ้าสุขภาพของเราดี แล้วสุขภาพที่ดีของเราจะดูแลตัวเราเอง พอดแคสต์สุขภาพดีใน3นาทีก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ผมหมอทีมขอไปก่อน สวัสดีครับ